เฮ้ย
ดูช็อตเด็ดทีนี้นะครับ
ไม่เอาแล้ว เฮ้ย
มาดูขั้นตอนการเปลี่ยนคอนนะ การเอาคอนขึ้นคอนลงนะครับ ของพี่เขา
วางไว้เหมือนเดิม
วางให้เป็นคู่วางให้เป็นคู่หยิบมาไงวางให้เป็นคู่
เอาคอนลงนะครับ ก็จะเหมือนกับ three phase นะ แต่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ก็คือจังหวะเอาคอนลงนะ three phase ต้องออกด้านข้างนะครับ แต่ชุดดวนออกด้านข้างไม่ได้นะครับ เนื่องจากสายไฟมันอยู่ด้านข้าง นะก็ต้องมาดูว่าถ้าพี่เขาเอาลงด้านข้างไม่ได้เอาลงยังไง cross arm ไว้ลอก21พี่
ไหน
cross arm
บอก
ไว้ลอก
ดูนะดูพี่จักรนะครับเขาใช้ ประแจเลื่อนทีเดียวนะขันน็อต4ตัวเลยแล้วก็เก็บ
เห็นไหมประแจเลื่อน1ตัวขันลูกถ้วย4ลูกทีเดียวนะครับ ใช้ให้คุ้มนะเอาออกมาแล้ว
ดำช่วยน้องเลยเดี๋ยวผมเอาเอง
เอาไหนย้อน
เห็นมือสามไหมมือสามก็ขึ้นไปช่วยได้นะครับสูง มือสาม support ได้ดีมากนะครับรุ่นอะไรไม่รู้นะแต่ว่ารุ่นนี้แจ๋วนะครับ
เยี่ยม ดีดี
ดีสุดแล้วนะ พี่นายรุ่นอะไรครับ
ดีมากครับ ดีดีกว่านี้ก็พาแล้ว
หมายถึงตอนวันใช่ไหม
แหมเน้นอะไรกับวันกลางคืน
รุ่นนี้ชอบอยู่ตอนคืน
อย่าไปอย่า
โอ้ยาวห่วงยาวแท้
เอา
ห่วงยาวจัง
มันถึงไหมอ่ะมันถึงไหมล่ะ
ไม่น่าจะถึง
มันถึงเปล่า
ปล่อยครับแรงแล้ว
เชือกผูกมันถึงเปล่าไอ้
ดามมา
มันไม่น่าไม่ เดี๋ยวต้องลองดูก่อน ถ้าไม่ถึงต้องใช้
โอ้ยเลยก็เหี้ยเหมือนเมื่อเช้า เลย เอาเลย
การความคล่องตัวการลื้อลูกถ้วยนะดูพี่เขาด้วยนะครับว่าปั่นยังไงช่วยกันยังไงนะ ข้างบนไม่มีไฟแล้วเอาไฟออกไปหมดแล้วนะจังหวะนี้ต้องไวนะครับ
พลังซูเปอร์แมน
โอ้ยใส่ไม่ได้
แต่เริ่มเห็นพลังการเจอคอนแล้วใช่ไหม นี่แหละได้เอามาใช้แน่นอน
ดับเบิลเลยจานดำจาน
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย ย้ายให้ลายหน่อย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงพี่เบสเอาอันนี้อยู่ ไอโบนไอนัทอยู่แป๊บนึง ได้แป๊บนึงพี่เบสวิ่งมาอยู่ เร็วเหลือเกิน
ดูนะครับแต่ละ lineman นะครับ ฝั่งมือหนึ่งเขาขึ้นไม่ได้ขึ้น phase C ไม่ได้เพราะเขาติดอะไร ติดอะไร ไวทองใช่ไหมเขาต้องไปขึ้นฝั่งไหน AB นะครับมือหนึ่งขึ้น AB นะส่วนมือสอง
มันต้องถอดทิ้งหมดอ่ะ
ขึ้นฝั่งไหน
ปกติ
ฝั่ง phase C นะครับฝั่ง phase C นะ
แต่มันไม่ได้ไง
มันต้องถอดออกหมดนะพี่เพราะว่า นัดแหวนต้องถอดออกหมดนะมันเป็น
ต้องถอดออกหมด
ห่วงนะ
จำเอานี่ไป
ใช้สูตรไม่ได้
ผมจะถอดฝั่งนี้ไปฝั่งนู้น พี่คลายฝั่งนู้น
เนี่ยแหละ จากกระถอดตัวนี้แล้วก็ดึงกลับก็ได้แล้ว แต่บนมันจะคาอยู่กับ คอน
จากเอาฝั่งตัวเองก็ได้
สวยนะ
จากพี่ดำเอาฝั่งนู้น
ดันมาหาพี่ดันมาหาพี่
ดูตามไม่ทันนะ
พี่ดำเอาฝั่งหน้าตัวเอง
โฟกัสให้ดีนะครับ
ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นนะ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเจ็บ
ฝั่งน้อง
กดคอนเจ็บ พี่อะ แป๊บนึง
ทำไมต้องทะเลาะกันด้วยวะ
หมุนตามครับหมุนตามจากหมุนตามหมุนตาม
ไม่ได้ทะเลาะ
เฮ้ย ทาบหน่อยทาบหน่อยคนไหม
ไม่เตี้ยเลยเตี้ย
เชือกเชือกเชือก
ตรงนั้นมีโบนไหมมียาวกว่านี้ไหม
เปลี่ยนโบนให้หน่อย
งั้นเดี๋ยวอันนี้งั้นเดี๋ยวเอาเลยโยน
ถึงไหมเนี่ย
โยนลงก็ได้เดี๋ยวเปลี่ยนโบนให้เอาโบนยาว
พี่ มีโบนอยู่
ใช้ดำก็ได้ครับ
อ๋อมีละ
ดำใครน็อตให้น้องหน่อยใคร
ดำเอาอันนั้นลงมาเลยก็ได้
เอามา ยาวจัง
อันนั้นมา
เอ๊ตรงมือพี่ปีไม่ได้หรอ
อันนู้นมันยาวไปเปล่า
ยาวไปเปล่า
ไอของพี่เบสอยู่ไหน
เอาสั้นดีกว่าเจได้
อ๋อนี่ ได้ละนี่แหละ
มาเจ
เอาแหวนไหม
ไปพี่
เอาไปเลย
เอาแหวนด้วยไปใส่เลย
ไม่ต้องสูงไม่ต้องสูงดำมาต่ำๆน้องนึกภาพติดเลยติดเลยเออนั่นแหละ
กูต้องถ่ายตรงไหนวะเนี่ยชิบหาย
น้องจะได้เห็นภาพเวลาเรา
น้องจะได้เห็นภาพเพราะว่าข้างบนมันจะติดอยู่หัวเสา
รูบนดีกว่าพี่ พอเขาเอาเบิ้ลออกเสร็จนะครับออกเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็จะย้าย handline นะครับมือสามนะครับจะย้าย handline
ระวังแหวนร่วง
เชือกผูกคอน
ไหน
โบนมันจะติดเลยนะตรงนี้จากมันจะขวาง
มีไหม
เชือกผูกคอหน่อย
เชือกผูกคอนมา
ไหนไหน
พอลงแล้วขวาง
ยัง
มันห่วงพี่เอาไปไม่ได้
ไปแล้วเหรอ
ถ้ามันห่วงคนละด้าน
มันใส่อย่างเงี้ย
อันนี้มันเป็นห่วง
เอาออกมาเลย ไปเดี๋ยวจับให้
ลงข้างล่างได้ข้างล่างเปลี่ยน
ข้างล่างเปลี่ยนขึ้นมา
คอนต้องออกฝั่งไหนก่อนครับดูคอนออกฝั่งไหนก่อน
มือหนึ่ง
เห็นไหมว่ามีอะไรเป็นประกับข้างเดียวใช่ไหมต้องลงฝั่งไหนก่อน ฝั่งมือหนึ่งหรือฝั่งที่ไม่มีเหล็กประกับใช่ไหม นะครับสำหรับต้นนี้นะครับจะเอาฝั่งมือหนึ่งออกก่อนนะครับ ลงก่อนนั่นเอง แล้วมือสามจะย้ายตัวนะครับ มือสามจะย้ายตัวนะครับ ให้อยู่ตรงข้ามคอนนะครับ ให้อยู่ตรงข้ามคอน นะครับ
โทษ
ไหน
เหี้ยไม่ติด
จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับมือสามนะ
โทษ
ถ้าเรานะครับถ้าเราอยู่ตรง ไวทองนะครับ ฝั่งไวทอง มือสามจะโดนหนีบ นะครับ มือสามจะโดนหนีบนะครับ จะโดนคอนเนี่ยที่ดึงออกมานะครับ นอกโบนกับแนวเนี่ยนะครับของไม่พอแน่นอนนะครับ
ขยับหน่อย
ไป เอาตีลงมาหน่อย
ไอ้ลายเลียก่อนไอ้ลายเพิ่งดึง
อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงไป
พี่มีหน้าที่ถอดก่อนนะ
ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ปกติเราจะเป็นมือหนึ่งมือสองใช่ไหมช่วยกันถอดคอนใช่ไหมนะครับแต่พอมาเป็นชุดดวลนะเนี่ยนะครับ คนที่ต้องทำการเปลี่ยนคอนนะครับ ก็คือมือหนึ่งกับมือสามนะเพราะมือสองก็ช่วยอะไรมากไม่ได้
เจิกนะครับเจิกดูเจิกนะ
กอดคอน
ดูมือสามกอดคอนไว้
เจิกระวังบนเห็นไหมเจิกระวังบน
อืม
ดันหน่อยดันหน่อย
ตอนต่อไปครูฝึก slow หน่อยนะครับ slow หน่อย
แล้วก็เลียลงเลียลงไปเลียลงไป
ผมต้องไม่ใช่
ไปแล้วเบิร์ด
ต่อไป
รอบนะมือหนึ่งเขาจะเป็นคนเจิกนะครับ มือหนึ่งจะเป็นคนเจิกส่วนมือสามจะเป็นคนอุ้มประคองนะครับ จากนั้น มือสามเนี่ยจะกอดคอนไว้ให้มันนิ่งที่สุด แล้วมือหนึ่งจะเป็นคนเจิกขึ้นนิดนึงให้มันลอย นะครับเนี่ยเหมือนกับเอ็งตั้งคอนไว้บนพื้นเห็นไหมถ้ามือสามจับคอนไว้แน่นมือหนึ่งเป็นคนเจิก คอนก็จะยกได้แบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้ นะครับถ้ามือสามกอดไม่ดีนะครับหรือมือหนึ่งเจิกไม่ขึ้นคอนมันก็จะไม่ออกนะนี่คือความยากของชุดทัวร์ในการเปลี่ยนคอนนะครับ มันไม่ได้ง่ายเหมือนมีคนแบกสองคนแล้วยกออกนะ อันนี้ต้องมีคนกอดคอนไว้ให้แน่น
เอาใจเล่นไปจับเอา
จากมือผิดด้านเมื่อกี้
ไม่พี่ผมหมุนสวน
มันจะได้มันไม่ออก
แป๊บนึงแป๊บนึงกอดไปเด้อเดี๋ยวผูกคอนก่อน
จังหวะนี้นะครับเหล็กประกับมี2อันถูกต้องไหม
โบนมันดีโบนมันใหม่อยู่
มี2ฝั่งนะครับเราสามารถคุยกับมือหนึ่งนะเอาฝั่งใดฝั่งหนึ่งลงก่อนก็ได้นะครับ
เนี่ ยติดข้างล่าง
แต่ห้ามเอา2อันออกพร้อมกันเลยไม่งั้นคอนจะตีใช่ไหมนะครับเดี๋ยวคอนตีนะ แล้วก็ให้มือ3ผูกนะครับผูก handline นะครับ
ออกทีละอัน
เอาคอนลงนะครับตะกรุดเบ็ดนั่นเอง
ไม่เอา double ออกอ่ะไอ้ดำ
เอาออกเอาออกเอาออก
เอา double ออกด้วยใช่ไหม
โอ้ต้องถอดหลายอันเลย
เพราะว่าไม่งั้นมันจะติดนะครับ
เอา
จริงๆมันมีสูตรอยู่แต่มันใช้ไม่ได้นี่มันเป็นโบนห่วง
ใส่ไปก่อนก็ได้
มีสูตรอยู่ เอาออก2ตัว
พอแล้วแค่นี้พอ
ตัวไหมเนี่ยฝั่งนู้นไม่ได้ข้ามนะ
ไม่ข้ามเหรอ
ไหนดึง ให้มันไอ้นี่ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึง
ดึงนี่ถอยไปดึงโบ๊ทถอยไป
ดึงโบนถอยไป
ดึงโบ๊ทถอยไปนี่แล้วก็เอาไฮไลท์คอน ถูกต้องถูกต้อง
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวเพิ่งนะแป๊บนึงขอแป๊บนึงขอให้มือสามแป๊บนึง
เนี่ยมันไม่เงื่อนมันอยู่คนละฝั่ง
พี่ดำอ้อมหน่อยพี่ดำอ้อมหน่อย
ดันบนนะพี่
ให้มันรับแรงโอเคโอเคครับโอเค เห็นไหมนะครับ ground man นะครับ ground man lineman น่าจะช่วยกันดูนะครับความปลอดภัยนะสิ่งสำคัญนะครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ทำงานต้องปลอดภัยนะครับ
มือสองเป็นคนช่วยถอดโบนนะครับมือหนึ่งมือสามเหมือนเดิมเลย
ผมจะถอดประกับแล้วก็พร้อมนะ
อ่ะปี
พร้อมยังครับ
ตี
ไหนประคองได้เปล่ามึงต้องไปอยู่หน้านู้นนะ
เดี๋ยวก่อน
นายต้องกอดนะนายกอดเลย
ใช่ต้องเข้าไปกอดหน้านู้นมันขวาง handline ไหน
เดี๋ยวแป๊บนึง
หน้านี้ก็ได้ถ้าทิ้งตัวได้ก็หน้านี้ได้
ได้ตัว มันขวางเส้นดึง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องมาอยู่
มันขวางเส้นดึงนิดนึง
ล่างพี่ดำ
ต้องมาอยู่ตูดพี่ดำทั้งนั้นน่ะ
ต้องไปอยู่ตูดพี่ดำ ต้องเช็คมือสามต้องเช็คตัวเองนะครับเพราะว่าเราต้องเป็นคนกอดคอนะแล้วก็ไม่ขวาง handline ด้วยนะครับ
ใช่
เพราะนี้ต้องหาจุดยืนตัวเองให้ดี
ไม่มันขวางเส้นดึงไหน
เหยียบไปด้วยไหน
ขาตามมาค่ะ
เขารู้ได้เขารู้ไป ลักษณะนี้นะครับจะอยู่
ไหนเส้นดึงเส้นดึง
เส้นดึงเส้นดึงเส้นดึง
กอดเลย
นะครับเห็นมือสองไหม slow หน่อยครับกูฝึกแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึง slow หน่อย
เห็นมือสองไหมครับนี่นะครับจังหวะนี้นะครับมือสามเข้าจักรแลเลยยืนให้สูงโอเคไหมนะครับยืนให้สูงนะครับเข้าจักรแลกอดไว้นะครับกอดไว้นะครับมือหนึ่งเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมลักษณะ jerk นะครับเหมือนเดิมนะครับท่าเดิมมือสองนะครับเขาจะดึงคอนออกมานะครับดึงคอนออกมาลองดึงหน่อยครับ ดึงคอนออกมาดันคอนเข้าไป ให้เราจับโบนได้โอเคไหมหน้าที่ของมือสองนะครับแล้วทีนี้เขาจะคุยกัน3 lineman ครับ จังหวะนี้1กับ3นะครับ1กับ3จะคุยกัน มือหนึ่งจะ jerk นะครับส่วนมือสองนะครับจะดึงโบนออก ทันไหมทันไหมทันไหม รับหนักแล้ว
เราจะไม่สไลด์คอนออกด้านข้างนะครับ เพราะเนื่องจากสายเราอยู่ด้านข้างเลยนะ เราจะเฉียงคอนใช้การเฉียงคอนนะครับ เพราะฉะนั้นการเฉียงคอนเนี่ยมือหนึ่งกับมือสามต้องช่วยกัน นะครับ มือสามต้องกอดคอนไว้ให้แน่นนะครับ มือหนึ่งก็ต้องมีแรงเจิก นะครับ
ใช่ใช่มันเป็น มันไม่ถึงมันไม่ถึง
ต้องไม่ต้อง
ต้องอย่างนี้แหละ
ไม่เป็นไร
แต่งไว้เลยก็เสียบ
แต่งมาด้วย
ก็คือ
ปลายมาด้วยก็ได้
ทำแบบไอ้นี่เลยใหม่เลย
โบน double อ่ะ
ไม่ได้ใช้สูตร
โบน double เอาขึ้นมาเลยก็ได้มั้ง
หรือมีอีกอย่างหนึ่งใส่คอนี้ไปอีกฝั่ง
จะออกแล้วใช่ไหม
ยัด
ออกเลยพี่
ใช่ก็ต้องแต่งอยู่
ไม่เป็นไรเอาฝั่งนี้ไม่เป็นไร
อะไรอ่ะ
โบน double อ่ะ
อ๋อนี่มันจะติดคอนไม่ได้นะ
ออก คอนขึ้นมาก่อนแต่งใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
โบนมันใหม่อยู่มันได้อยู่ โบนนะครับ พยายามอย่าโยนนะ ถ้าเราโยนแล้วเกลียวมันเสียไปเกลียวหนึ่งเนี่ย เองจะเหนื่อยกันเอง
อ่ะโอเค
เดี๋ยวเราค่อยไปสอนแยกอีกทีนึงก็ได้ไอ้ สูตรของโบน double อ่ะ
เราถามผมสอนไปอยู่
ตอนนี้ยืนไม่ได้
ไอ้ หนู เวสป่ะวะ เตอร์ต้องใส่น็อตแล้วก็เอาแหวนมาไว้ข้างนอก3ตัวเลยยังไงเขาต้องถอดหมดทุกอันอยู่แล้ว
ก็เดี๋ยวให้
อันนั้นไอ้แหวนตัวในไม่ต้องเอาไว้เดี๋ยวมันไหล
ไม่ใส่ถุงมือขออนุญาตนะครับ
เอาไว้ตัวเดียว
เป็นคนบรรยาย
ข้างในเอาไว้เอาแหวนไว้ตัวเดียว
ต้องขออนุญาตด้วยไม่ได้ใส่ถุงมือ
เอาไล่ครับไล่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 
แล้วก็ใส่น็อต
ไล่อีกไล่อีกอีกอีก
ครับผม
อีกแป๊บนึงแป๊บนึงครับเรียนอ่ะไล่ครับไล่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  ไล่อีกครับไล่อีก
โอเคเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้คนแกะเชือกเนี่ยจะไม่ใช่มือหนึ่งแล้วนะครับ ต้องเป็นมือสองแล้วถูกไหม นะครับที่เขาอยู่ใกล้เงื่อนมากสุดนะครับเขาก็จะแกะเชือกแล้วปล่อยลงมา
โอเคแกะแล้วไล่หน่อยครับ
จากนั้นสไลด์ออกไปเฉียงเหมือนเดิม ยังไม่ตีนะครับ จะไม่มีการตีคอนทั้งสิ้นนะครับ
เจอนะ3 2ไป
จะไม่มีการตีคอนทั้งสิ้น จนกว่าจะเสียบคอนเข้าไปได้นะครับ
โอเคสวยสวยสวย
ดีมากครับ
เสียงสวรรค์
ทันไหม
ดังแป๊บ
โอเค จะไม่มีการแบกขึ้นไหลเหมือนที่เราทำในเฟสนะ ต้องเฉียงเอาอย่างเดียว
นั่นแฟนอยู่ไหนอ่ะอันเนี้ย
ในกระเป๋าตักในกระเป๋าตัก
ไปนะ
อยู่ในอยู่กับผมอยู่กับผม
แกะเลยแกะเลย
ไม่อีกชุดหนึ่งไง
อยู่ในกระเป๋าตักอยู่ในกระเป๋าตัก
เห็นคล่อมไหมมือหนึ่งเขาจะคล่อมนะครับ
มันจะอยู่ประมาณท่านี้
คล่อมมือที่คอนนะไม่ให้คอนไปไหนใช่ไหมแล้วก็หยิบเหล็กมากลับขึ้นมาใส่
นั่งคานนะ มันพอเราเสียบขาไปแล้วเนี่ยมันจะแบบ
โอ้ยผมจะย้ายกลับ
แกะ handline ส่ง handline ดีครับผม
มันจะเพราะว่ารูเสามันมีเยอะข้างบน อันนี้มันมีน้อยมันเองมันจะเห็นเหมือนที่จับเขา
พี่ดามแกะ handline ครับพี่ดามพี่ดามแกะ handline
ท่าแบบเขาเลยขาค่อมคาน
เฮ้ยไม่โบนมันเหลือแค่นั้นมันนะ
เจออย่างเงี้ย
อยู่ข้างบนหมดพี่
เอาขาค่อมคานไปปึ๊บ
ไม่ใช่โบนห้าจากทำไมมันเหลือแค่นั้น
รอเจอ ใช่เอาท่าที่ถนัดเลยสามก็ได้สองก็ได้
มี
ขอแค่เรา
โป้มาถ่ายต่อดิ
เอาที่เรา
มันสั้นกว่าปกติวะ
ฮะ
แต่ถ้าฝั่งนี้มันก็จะเป็น
โยน เอามากินที่เร็ว
ดันลงมาผูกคอรอบ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
ถ่ายต่อดิโป้ เหนื่อย กินน้ำป่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปเองจะต้องหามุมเจอเอง ไม่ต้องห่วง มันจะถูกบีบบังคับท่ายืน
หรือเอาขวดมาใส่ไล่ใหม่ตัดใหม่เลย
เดี๋ยว ค่อยใส่ก็ได้ โบท double ค่อยส่งก็ได้โบท double อ่ะ
อ่ะงั้นใส่คอนก่อนไหมแล้วก็เสียบทีเดียว งั้นเสียบต่อทิ้งไว้เลย เดี๋ยวตอน
จากนั้นพี่เขานะครับจะอัดเห็นไหมโบน5นะครับแล้วก็อัดอีกประกับให้แน่นก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยคอนอีกหนึ่งท่อนท่อนถัดไปนะครับ คอนท่อนถัดไปที่จะขึ้นไปนะ เหมือนเดิมนะครับเช่น
พร้อมยังครับพร้อมครับ
ร้อน
เดิม
ผมเดี๋ยวแป๊บนึงรอข้างบนก่อน อัดยัง
พออัดแน่นเขาจะ
โอเคมา
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ได้ครับพร้อมแล้วข้างบน พร้อมแล้วใช่ไหมครับ ครับ
พร้อมแล้วไปเลย
ระวังระวังติ๊ก
เมื่อข้างบนอัดเสร็จหมดแล้วนะครับเราก็จะส่งคอนท่อนหนึ่งขึ้นไปนะครับ
ขึ้นมาเบ้าเบ้าแป๊บนึงเอาไล่หน่อยครับไล่หน่อยไล่อีกไล่อีกไล่อีกเบ้าเบ้าไล่อีกไล่อีก
สไลด์ไป
จังหวะนี้แค่มือหนึ่งกับมือสามเหมือนเดิมนะครับ
ไล่อีก เอาดำแกะหน่อย
เห็นไหมก็พี่ดำก็เหมือนเดิมช่วยแกะนะครับ
เอาไล่หน่อยครับไล่หน่อย
สไลด์เห็นไหม
ไล่หน่อยครับไล่
มือสามทิ้งตัว
จะให้ดู
หน่อย
มาหน่อยดูมือสามนะครับดูมือสามนะ
ไล่หน่อยไล่หน่อยไล่หน่อย
มือสามจะทิ้งตัวมาหน้าคอนนะไม่งั้นจะใส่ไม่ได้นะ
ขอยัง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอเคได้ยัง
ไหนนะทิ้งตัวมาหา
เอาปล่อยไว้นะ
มือหนึ่งหน่อย
เอาเอ๊บ
ไหนทิ้งตัวหน่อย สวย สวย
นี่เลย
โอ้ย
แรงเยอะดีเว้ย
นึงนะ
เอาตีตีตี
แกะเลยเด้อ
อ๋อตะกรุดเหรอ
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
งานตะกรุด
นี่ขั้นตอนนี้นะครับก่อนตีมือสามที่อยู่กับตะกรุดเบสใช่ไหม
เอาเสียบเข้ามาเองนะ พลิกไหวเด้อ
นะครับสามารถที่จะแกะได้เลยโอเคไหม
ใส่น็อตล็อกไปก่อนจากน็อตวนก่อน
แล้วก็มือหนึ่งนะครับเหมือนเดิมนะครับคุมนัดแหวนนะครับสำคัญที่สุดนะครับก่อนเลย
คุมนัดแหวนนะครับ จากนั้นใครว่างนะครับเขาก็จะช่วยกันมาใส่ bolt double เห็นไหมเหมือนพี่ดำนะครับ
ย้ายให้ไลน์
โอเคแป๊บนึงครับ
Bolt double เดี๋ยวไปฟังในฐานอีกทีแต่ให้รู้ไว้คร่าวๆว่านะครับ คอนนะครับ สองท่อนเนี่ยมันจะต้องมีนัดแหวนคุม
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่
แป๊บ
สุดเลย
สองข้างนะครับล็อกไว้
นึง
ถ้าใส่น็อตมันก็ไม่ถึงอะดิ
เลย นะครับ
ใครเอาทับสแต็ปจับทับเปล่า
เกลียวตลอดมันก็เท่ากัน
นะครับคอนนะครับสองท่อนต้องมี
คอนทับมาดิ
nut แหวนล็อกสองข้างเสมอ
คอนทับจับ
นะครับสังเกตดูคอนฝั่งนี้
ไม่ทับ
ไม่ไปซอกไปเชือกเขาล็อกไว้
นะครับตัวล็อกก็จะเป็น
โอเค
eye bolt กับตัวแหวนใช่ไหมนะครับตรงกลางก็จะมีแหวนหนึ่งตัว
แหวน น็อต
แล้วก็ nut
สองตัว
หนึ่งตัวฝั่งซ้ายนะ ฝั่งขวาก็จะมีแหวนอีกหนึ่งตัว nut อีกหนึ่งตัว แล้วก็คุมปลายอีกที นะครับ
ลืมหมวก
มันต้องใส่ nut แหวนคุมล็อกหัวท้ายนะครับ อันนี้มันจะเป็นแบบ eye bolt นะ แต่ความจริงเราใช้ double นะครับ bolt double ก็คือ bolt ที่เป็นเกลียวตลอดถูกไหม เกลียวตลอดก็จะ
ใส่ก่อน
สามารถใส่ตรงกลางได้ซ้ายขวา
ใส่แล้วเดี๋ยวพี่เอามาให้ผมตัวนึงเดี๋ยว
นะครับ
ไปเลยพี่ไปช่วยน้องก่อน
อันนี้ bolt double ยาวไม่พอ เราเลยใช้ eye bolt ไปก่อน นะครับแต่ถ้าดูตัวข้างบนเห็นไหมตัวข้างบน bolt double จะพอดี
เปิดไปอีกเปิดไปอีก
นะครับ double จะสามารถคลายหัวท้ายได้ นะครับตอนใส่เขาก็จะคลายหัวท้ายแล้วก็เสียบตรงกลางเข้าไปเลย นะครับ มันก็จะง่าย ถ้าไม่อย่างนั้นเองต้องมาปั่น nut แบบนี้เหมือนพี่เขาเห็นไหม
เฮ้ยตอนออกอะไรมันง่ายอ่ะถูกสลับอันมาปะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้เชิต
น่าจะสลับ
เดี๋ยวเรามา
เรียบร้อย
จากนั้นก็จะปั่น nut แหวนนะครับ ปั่น nut แหวนนะ คุมล็อก ล็อกหัวท้ายไว้ ฝั่งพี่ดำเห็นไหมพี่ดำก็จะปั่น
นี่เช็คก่อนเปิด
nut แหวนไปให้คุม นะครับคอหนึ่งท่อนก็ต้องมีแหวนประกบสองข้าง nut ประกบนะครับสองข้าง ฝั่งพี่ไนท์ก็จะมี
ช่วยจับโบนให้หน่อยนั่นแหละ
แหวน nut ประกบ
ปีเตอร์
นะครับสองข้างเหมือน
อย่าให้มัน
ปีเตอร์
กัน
ติดกันดีน็อตอ่ะ
นี่ผมอัดกลางเลย
สลับมือ
ถ้าติดกันมันจะหมุนไม่ไป
นะ
สลับมือหน่อย
เมื่อเราใส่ bolt double คุมได้แล้วนะครับ ก็จะต้องอัด bolt กลางคอนให้แน่นนะครับ จากนั้นค่อยมาแต่ง
ติ๊กฝั่งนี้เด้อจำ
bolt double
แต่ไม่ค่อยมีอะไรแล้วแต่ช็อตพันก็
อย่าให้มันติดกันโบนอ่ะน็อตอ่ะ
จับติ๊กฝั่งพี่ดำเด้อ
นิดนึงอ่ะนิดเดียว
ฝั่งนั้นได้ยังคุมได้ยัง
เฟสสองเฟสก็น่าจะได้
ติ๊กฝั่งพี่ดำเอา
แล้วขั้นตอนพวกเฟสบีเข้า
เกลียวปืนหน่อยพี่สักครู่
อืม
อ๋อมาสเตอร์
อย่าให้น็อตมันติดกันดิมันจะปั่นไม่ไปให้ห่างกันหน่อย
ประแจเลื่อนมันก็มีอ๋อมันอันนี้เหรอ
เอาเมื่อกี้โดนขโมยไปไม่ใช่เหรอ
ใช่ พอเราใส่คุม bolt double ได้เนี่ยเราก็มาอัด bolt กลางคอนให้แน่นนะครับ
ไอ้ใครวะนั่น
อัด bolt กลางคอนให้แน่นแล้วเราค่อยไปแต่ง bolt double นะครับคอนเพราะคอนไม่ได้อยู่นะครับ
น่ะโบนสั้นโบนสั้น แล้วก็โบนไปพวงดำ
แต่ถ้าเองอัดคอนไอ้ bolt กลางคอนแน่นเลยแล้ว bolt double ยังไม่ใส่เป็นไงใส่ได้ไหม
ใส่ห่วง ใส่ห่วงโบนไปพวงเลย
ไม่ได้เพราะอะไร
ดึงให้สุดดึงให้สุด
คอนมันจะตีไม่ได้ถูกไหมนะเพราะฉะนั้นใส่ bolt double คุมก่อนแล้วค่อยไปอัดกลางคอนให้แน่นนะครับ
หมุนได้ไอ้จับหมุนช่วยได้นะได้ยัง ได้ยัง หน้าดิเอาหน้าก่อน อันหลังไม่ต้องมาแล้วไอ้ห่า นู่นไปสุดนู่นเลยเดี๋ยวมันต้องขันกลับอีกเยอะ
พี่ไนท์ไอ้นัทด้วยนะพี่ไนท์
ได้กิน
น้ำจะเพิ่งชนเดี๋ยวเองต้องหมุนอีก
ถ่ายจะเริ่มแล้วเนี่ย ถ่ายจะเริ่มเลยวะ
ว่ามันต่อมือ
6 ชั่วโมงไอ้เหี้ย
เมื่อโบทกลางคอนแน่นแล้วจากนั้นนะครับ
เองใส่ไปให้สุดเลยดับ
เร็วนะเว้ย
รูดปึ๊บเลยกระเด็นได้สวย
พี่เขาก็จะมาแต่งโบน double นะครับ
เร็วสัสเลย
แต่งโบน double
ไอ้นัทออกก่อนพี่ติดนะ
ถ้าใครเห็นดูฝั่งนี้เดี๋ยวดูจังหวะที่พี่ไนท์แต่งโบน double นะครับแต่งยังไงคำว่าแต่งโบน double นะ
ไอ้ชนเลยไอ้สุดเลย
ครับดูจังหวะการแต่งของพี่ไนท์นะเดี๋ยวพี่ไนท์ถอดโบนก่อนนะครับถอดไอนัทก่อน
ไหนไม่ได้เอาไปที่เดิม ตรงนี้หน่อย ฝั่งนู้นพลิกไว้ฝั่งนึงเด้อ
พลิกเลยพลิกฝั่งที่มีเหล็กประกับเลยชนเลย
พลิกฝั่งพี่ดำไว้แล้ว
สวย
เดี๋ยวมันก็ไปแต่งเอาจับ นัดใส่ไม่ได้ มันไม่มีนัดช่วย พลิกได้ยัง
เอาวัดจากวัด
ดำเอาอะไรเนี่ย อันนั้นเวทนั่นน่ะ
ก็ฟิกฝากบนห่วงไว้อยู่แล้วไอ้ไหน
โดยปกติแล้วนะครับถ้าเป็นแบบโบน double นะเราก็จะ fix
เองวัดดิเองวัดดิจากเองวัดดิเอาใจเลื่อนมาวัด
ฝั่งหนึ่งไว้นะครับ fix ฝั่งหนึ่งไว้
ไอ้โดนบนมันเท่ากันปะล่ะ
แล้วก็มาไล่แต่งเอานะครับก็คือการวัด เห็นไหมเห็นพี่ดำวัดไหม
ถ้าบนไม่เท่าวัดเลย
พี่ดำครับลองวัดไปปลายบนไปปลายคอนหน่อยลองออกมาวัด
วัดข้างในก่อนข้างในเป็นหลัก
เห็นไหม
ที่เสาเป็นหลัก
พี่ดำจะใช้ประแจเลื่อนนะครับในการวัด
ไหน
นะครับวัดคอนนะครับใช้ประแจเลื่อนเพราะเราไม่มีตลับเมตรถูกไหม
เอาใจเล่นยาวไหมเอา
ขึ้นไปด้านบน
เอาไป
ใช้ประแจเรานี่แหละในการวางบนคอนแล้วดูระยะห่างนะครับว่าคอนสองท่อนเนี่ยเป็นยังไงห่างเท่ากันไหมนะครับไล่ตั้งแต่ หัวเสาออกไปปลายคอน
เออ
ฝั่งนี้เข้า
นะครับ ว่ามันเท่ากันหรือเปล่า
ขันดิเองก็ขันดิจากเองก็ขันวัดเข้าดิ
นะครับ
ฝั่งใครฝั่งมันฝั่งใครฝั่งมัน
ว่ามันเท่ากันไหม
เออนะขันเข้าไปเรื่อย
มันต้องคุยกับเพื่อนด้วยนะครับว่าระยะมันเท่ากันหรือเปล่า ฝั่งกูได้เท่านี้นะฝั่งมึงได้ไหมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
ได้ไหมเนี่ย
ของกูประแจเลื่อนหนึ่งพอดีอย่างเงี้ยไล่จากหัวคอนออกไปปลายคอนนะครับฝั่งนู้นก็หนึ่งประแจเลื่อนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โอเค อัดในออกมาเลย จากอัดเข้าหน่อยไปข้างในหน่อย
ถ้าเกิดฝั่งนี้พอดีแล้วนะครับหรือฝั่งนี้มันบีบอะไรมากเกินไปเราก็มาแต่ง
เอาวัดดูวัดเองจากต้องวัดเอง
นัดแหวนคลายเอานะครับ
ยัง ไปแล้วเอาลูกถ้วยครับ
เอาวัดจากวัด
พี่จักรก็จะวัดใช่ไหมวัดใช้ประแจเลื่อนวัดแล้วก็ไล่ออกไปนะครับจาก
ได้ไหมเอ่ย
หัวเสาไล่ออกไปปลายคอน
แป๊บนึงแป๊บนึง
ถ้ามันเท่ากันแล้วเราก็อัด
ได้ใช่ไหม
ตัวข้างใน
จากข้างใน
เออ
นะครับ
เอาข้างในอัดเข้ามาเลย
ช่วยเข้าไปด้วย
อัดตัวข้างในเพื่อให้คอนมันถูกหนีบอยู่นะครับให้มันล็อกอยู่ นะครับ
อย่าลืมบนกลางด้วยนะบนกลางยังไม่แน่น
แน่นแล้วได้อัดแล้วครับ ไวไหมพี่เขาช่วยกันไวไหม นะครับดูจากกลุ่มเมื่อเช้าเพื่อนเองกว่าจะแต่ง double ได้ก็ผ่านไป10 กว่านาที นะครับเมื่อเช้า นะถ้าช่วยกันแป๊บเดียว
เอายัง
ลูกไหนก็ได้ใส่ไปเลย เราก็ดูเอาเองดิรู้เองก็ได้อะ
A B คอใน
อะไรวะ เนี่ยถึงจะถือยัง
คอใน C คอนอก
ไม่คุยเกียรแล้ว หาคน ต้นไผ่ ต้นไผ่
มันจะมีอยู่ลูกหนึ่งอะพี่นัดมันใช้ไม่ได้
มาถึงตานายของมึงแล้ว
อันนี้ใช่ไหม
มึงก็ต้องหาผู้สืบทอดไปเรื่อยๆเลย
ฝั่ง